ร้ายใช้ก่อเหตุคาร์บอมที่ห้างเซ็นทรัลเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่กับ
ห้าแปดแต่หลบหนีไปได้ก่อน
patch ใหม่ของเอสเอฟ
เชื่อคนร้ายเป็นกลุ่มเดียวกันเร่งนำวัตถุพยานตรวจสอบหาความเชื่อมโยง
ก็ กว่าจะอัพ ได้ก็ นะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวัยรุ่นชาวขอนแก่นกว่ายี่สิบ
ทำใจอยู่ เปลี่ยนไอคอนจาก
คน ขับรถหรูติดสติกเกอร์และป้ายรณรงค์แก้กฎหมายเพิ่มโทษฆ่าข่มขืนให้ประหารชีวิตพร้อมยืนไว้อาลัยให้กับเหยื่อที่เสียชีวิต
โฮเป็น ชิกะ นี่ผมก็เข้ามาแล้วล่ะ รับใจเก้าดวง เพื่อนๆได้อะไรไม่รู้นะ เพื่อนๆผมได้เก้าดวงไม่รู้ก็จะมีอีเวนต์ใหม่ของ
พร้อมแจกสติกเกอร์และขับรถรณรงค์รอบเมือง
เนี่ยเป็นสองคน
ยี่สิบนาฬิกาสำนักจุฬาราชมนตรีประกาศให้วันอีดิลฟิตรีพุทธศักราช
ก็คือของรูบี้จะเป็นเก็บแต้มของไดยะจะเป็น
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดตรงกับวันพุธที่
จัดจัดอันดับเออแล้วผมก็แอบเล่นไปนิดหน่อยละสามเพลง
หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็เป็นเพลงซันชัยทั้งหมด แล้วจะมี story ของซันชัยอันนี้เป็นของซันชัยแล้วก็มี story ของมิว
สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ตเอ็กซ์ตร้าไวท์
ก็เพิ่มขึ้นมา
ฟิชเชอร์แมนเฟรนด์กลิ่นแบล็คเคอแรนต์
ก็เนี่ย เนี่ยก็จะมีอัลบั้มซันชัยเขาให้มาให้เป็นเอ็กเปิดมีด้วย
ยาสีฟันเดนทิสเต้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนเชอรัล
อันนี้ก็มี อันนี้รู้สึกอันนี้จะเป็นเพลงสุด อ่ะแต่ซันของอัลบั้มเก่าเราก็ยังอยู่ แล้วก็มีเอเปิดแล้ว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
นะ เย่
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอเปิด เป็นเพลง น่าจะเป็นเพลงสุบอันนี้ โอเค ก็สำหรับตู้สุ่ม การ์ดนะครับ ก็จะมีตัวฟ้า อ่ะ แล้วก็ นี่ ตัวปกติของมิวส์ แล้วก็มีตู้ออกขวาด้วย อ่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นตามนี้อยู่ นะ มีทั้ง ประหยัดแล้วก็ แบบแพง
ทำไมวันนี้เรียนยูโดเลิกดึกจังลูก
เออ เดี๋ยวเรามาเปิดตัวฟ้าโชว์เลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นซ้อมเสร็จก็รีบกลับบ้านนะ
จะมีของฟ้าของมิวนะเปิดเลย จิ้มไปเอาปากกา จิ้มเลยปากกา ปากกา
ได้เยอะมากเลย นี่ขนาดจะแวบออกมาถวายลูกก็ยังจะไม่ยอม
ยูอาร์น้องข้าว ต้อนรับเอนจินใหม่ สุดยอด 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 โอเคครับ
โอเค ถ้างั้นคืนนี้กินทาโกยากิที่ขายให้หมด
ได้วิธีการจบคลิปนี้แล้ว นะ อันนี้ก็มีเพิ่มมาแต่ผมยังไม่รู้มันคืออะไร แล้วก็ไว้ก่อน ไว้ก่อนสำหรับ อันนี้ก็เปิดอยู่อันได้ทั้งข้าวนะ แล้วอันนี้ก็สวัสดีครับผม